แมวฟังเทศน์ ญาณหยั่งรู้ และคำเตือนจากหลวงปู่มั่น เรื่องเล่าจากหลวงปู่อว้านเขมโก การพบครูบาอาจารย์ ผู้รู้จริงในธรรมะได้นั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลแห่งบุญเก่าที่นำพาให้เราได้พบเจอ เรื่องราวที่ทุกท่านกำลังจะได้รับฟังในคลิปนี้ มาจากคำบอกเล่าของหลวงปู่อว้านเขมโก เมื่อครั้งที่ท่านยังเป็นเด็ก และท่านได้พบกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ในคลิปนี้คำว่าอาตมา หรือสรรพนามที่ใช้แทนตัวผู้เล่านั้น หมายถึงหลวงปู่อว้านเขมโกนะครับ เนื้อหาทั้งหมดได้นำมาจากหนังสือ ชีวประวัติมุตโตไทย ธรรมเทศนา บทประพันธ์ และธรรมบรรยาย ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย อาตมาออกโรงเรียนแล้ว ก็ได้ติดตามหลวงปู่กงมา ไปกราบท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตมหาเถระ ที่วัดป่าบ้านหนองผือ ไปพักที่นั่น3 คืน พักกับหลวงปู่กงมา พอไปถึงท่านพระอาจารย์มั่น บ่นเกี่ยวกับพระอาจารย์ถวิล กินธรรมโม ซึ่งท่านเอาปูนซีเมนต์หุ้มต้นเสา กันมดไม่ให้ขึ้น ท่านบ่นแล้วบ่นเล่า ว่าไม่ดีไม่ดี เข้ามาหาหลวงปู่กงมา ก็พาหมู่ทุบแล้วก็ทำใหม่ พระอาจารย์ถวิลก็มาช่วยทำอีกอย่างเก่า ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านเดินดูตามรูปกงส่องมาดู ท่านว่า ท่านถวิล มันเฮ็ดอย่างคือไก่เคียนี่ ท่านพูดให้พระอาจารย์ถวิลองค์เดียว ตอนอาตมาเป็นเด็กก็ได้ยิน ได้ช่วยท่านก่อปูนด้วย แต่ไม่รู้จักความหมาย ต่อเมื่ออาตมาเข้ามาบวชคราวนี้ ก็ได้นำคำพูดนั้นมาศึกษาดู แปลว่ายังไง ก็พระอาจารย์ถวิล ท่านเก่งทางปูน ท่านเป็นช่างปูน แต่ทำให้ท่านพระอาจารย์มั่นติแล้วติเล่านำมาศึกษาดูก็ได้ความว่า ท่านเตือนสติ ท่านให้มีสติสำรวม ส่งจิตไปอื่นไม่ได้ แล้วถ้าส่งจิตไป เพื่อความสวยความงามนั้นไม่ได้ ท่านพระอาจารย์มั่นอนุญาตให้ทำได้ ถ้าทำเพื่อให้แข็งแรงทนทาน ตั้งอยู่ได้นาน แต่ถ้าจะเพ่งเพื่อความสวยความงาม ไว้อวดคนอื่นอย่างนั้นไม่ได้ ท่านพระอาจารย์มั่นท่านคุมสติ เมื่อตอนอาตมาเข้าไปที่วัดป่าบ้านหนองผือ อาตมาได้เข้าไปกับหลวงปู่กงมาตอนเป็นเด็ก ตอนนั้นหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนก็อยู่ที่วัดด้วย ท่านใช้อาตมาให้ไปเก็บพลูเคี้ยวหมาก มาถวายท่านพระอาจารย์มั่น อาตมาไปพักอยู่ที่นั่น3 คืน อย่างอื่นที่เห็นแปลกๆมีแมวตัวหนึ่งแมวเหลือง ตอนกลางคืนมันก็ไปฟังเทศท่านทุกคืน พระก็นั่งตามระเบียบรอบนอกนั่นแหละ ท่านพระอาจารย์มั่นองค์เดียวนั่งข้างบน แมวตัวนั้นก็หมอบอยู่ตรงหน้าท่านพระอาจารย์มั่น จนกระทั่งเลิกนั่นแหละจึงไป ทั้ง3 คืนเห็นแมวตัวนั้น ตลอดตอนเช้าก็ไปหมอบอยู่ตรงที่ท่านพระอาจารย์มั่นฉันนั่นแหละ ไม่ได้ร้องอะไร จนกว่าท่านฉันเสร็จ ท่านถึงให้แมวตัวนั้นกิน แล้วกลางวันก็ไปอยู่กุฏิเณร อยู่กระต๊อบกับเณร กลางคืน3 คืนเห็นหมอบอยู่ทุกคืนแมวตัวนั้น ท่านพระอาจารย์มั่นที่อาตมาเคยได้พบนั้น มีความอบอุ่น ท่านค่อนข้างผอม แต่น่าเกรงขาม จะว่าดุก็ไม่ดุหรอก อะไรที่ผิดทางท่านตะโกน ถ้าผิดทางของท่านนะ หลวงปู่อ่อนเคยเล่าว่า หลวงปู่พรหมจิรปุญโญท่านออกบวช ท่านก็สละสมบัติออกบวช ท่านไม่มีลูก ท่านบวชแล้วท่านมาสร้างโบสถ์ แล้วไปกราบท่านพระอาจารย์มั่นที่วัดป่าบ้านหนองผือ พอเข้าถึงประตูวัดป่าบ้านหนองผือ ท่านพระอาจารย์มั่นคอยเห็น นั่นใคร ท่านพรหมหรือ ออกไปเดี๋ยวนี้ออกไปเดี๋ยวนี้ ท่านเห็นหลวงปู่พรหมจิรปุญโญตั้งแต่เข้าประตูวัด หลวงปู่พรหมก็มาถึงศาลา หมู่เพื่อนภิกษุก็หาน้ำหาท่ามาถวายท่าน ท่านก็บ่นอยู่กุฏิของท่านนั่นแหละ ออกไปเดี๋ยวนี้ออกไปเดี๋ยวนี้ ไม่รู้ว่าผิดอะไร หลวงปู่พรหมถ้าไม่ออกไป ก็กลัวท่านจะเหนื่อยกลัวจะเป็นบาป ท่านก็เลยออกไปพักบ้านหนองสไน ตามที่หลวงปู่อ่อนเล่า ไม่รู้ว่าผิดอะไร นี่แหละที่ท่านพระอาจารย์มั่นท่านพูดอย่างนั้น ได้ยินได้ฟังก็วินิจฉัยดู ไม่ใช่ผิดทางท่านสอนหรือ ที่ท่านดุนั้น เรียกว่าผิดทางที่ท่านสอน การสร้างนั้นไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ ทางพ้นทุกข์ไม่สร้างอย่างนั้น ตอนอาตมาไปคารวะหลวงปู่ล่าเขมปโต ที่วัดภูจ้อก้ออำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร ท่านกำลังสร้างศาลาใหญ่ ท่านบอกอาตมาว่า ถ้าอาจารย์มั่นยังอยู่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ท่านว่าทำอย่างนี้โดนท่านดุเอา แต่มาสมัยนี้โยมเขาว่า ถ้าไม่ทำจะไปอยู่ไหน หลวงปู่ไม้มันก็จะหมดหาหญ้าหาอะไรมันก็ไม่มี จึงของเขาท่านว่าหลวงปู่ล่าก็เลยทำ ที่หลวงปู่ล่าท่านทำมันพร้อมหมดทุกอย่างแล้ว แต่สมัยก่อนไม่พร้อม มันเป็นทุกข์ การสร้างก็เป็นทุกข์ สร้างแล้วความปรารถนาอยากเป็นนั่นเป็นนี่นั่นก็เป็นทุกข์อีก ไม่พ้นทุกข์ ทางท่านพระอาจารย์มั่นสอน ท่านสอนพ้นทุกข์ ถ้าผิดทางของท่านท่านดูเอาอย่างนั้นแหละ ถ้าไม่ผิดทางท่านท่านก็จะไม่ดุ ธรรมะท่านพระอาจารย์มั่นที่อาตมาได้รับทราบจากหลวงปู่อ่อนว่า ท่านพระอาจารย์มั่นท่านไปทางไหนท่านไปตามญาณ อย่างเช่นที่ท่านไปพักที่ถ้ำสาริกาเขาใหญ่ ท่านก็ปรารภจะไปปฏิบัติที่ไหนหนอจึงจะรู้จึงจะหายสงสัยในธรรม ท่านได้ปรารภท่านอยากรู้ อยากหายสงสัยในธรรม ในนิมิตก็บอกว่าถ้ำสาริกาเขาใหญ่ ท่านก็เดินทางไปแหละ ท่านไม่เคยไป พบโยมเลี้ยงควายท่านก็ถามถึงทางไปถ้ำสาริกาเขาใหญ่ ไปทางไหนโยม โยมคนนั้นไม่บอกให้ท่านไปหรอก เดี๋ยวท่านจะไปตาย เพราะที่นั่นพระตายหลายองค์แล้ว ท่านก็เลยพูดกับโยมเขาใหญ่ อาตมาก็รู้ใครจะอยากไปตายละโยม อาตมาอยากไปดูไปชมเฉยๆดอก พอท่านว่าอยากไปดูไปชมเฉยๆเขาก็เลยพาท่านไป ไปก็เห็นบาทบริขารพระที่ตายณที่พัก ร้านพักทางจงกรมก็มีอยู่ พอไปถึงท่านก็ให้โยมหาไม้ ท่านก็ให้โยมหาไม้ตาดกวาดทางจงกรม ร้านพังเพราะมอดกิน มันชำรุดก็ให้โยมหาไม้ใหม่มาซ่อม พอซ่อมดีแล้วท่านก็ขึ้นนั่งบนร้านนั่นแหละ พูดกับโยมเขาว่า วันนี้ค่ำแล้ว กลับบ้านเสียเถอะ อาตมายังเบิ่งบอกคัก อยากนั่งเบิ่งคักคัก พอท่านให้กลับโยมเขาก็กลัวเขาก็รีบกลับเลย เช้าท่านลงไปบิณฑบาตบ้านโยมคนนั้นแหละ เขาก็ใส่บาตรทุกวัน ท่านก็บิณฑบาตมาฉันอยู่องค์เดียวของท่าน ไปได้2 วัน 3 วัน ท่านเดินจงกรมอยู่ตอนกลางวัน ท่านก็ได้ส่งจิตออกไปนอก ถ้ำชื่อว่าถ้ำสาริกาชื่อเขาเขาก็เรียกว่าเขาใหญ่ สัตว์ใหญ่จะมีบ้างไหมหนอ ท่านนึกในใจ พอนึกเท่านั้นแหละ มีหมูป่าตัวใหญ่เดินตัดเขาขึ้นไป ท่านก็มองดูหมูป่าตัวใหญ่ตัวนั้น เดี๋ยวสักครู่ มีหมาในฝูงหนึ่ง หัวหน้าฝูงมาถึงท่านก่อน ท่านพระอาจารย์มั่นนี่ศักดิ์สิทธิ์นะ พอหมาในมาถึง เขาก็ยืนดู ทำจมูกฟึดฟัดฟึดฟัดใส่ท่าน ฝูงเขามาถึง เขาก็มายืนดู ผ่านไปแล้ว ท่านจึงได้มีจิตสำนึก ถ้ำนี้ศักดิ์สิทธิ์นะ ไม่สำรวมไม่ได้นะ ต้องสำรวม ท่านเตือนจิตของท่าน ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านอยู่ที่ถ้ำสาริกาเขาใหญ่ ตั้งแต่ช่วงฤดูฝนมียุงมาก ยุงได้กัดท่าน ท่านก็เอามือไปไล่ตามร่างกาย มือไปถูกยุงตาย พอถูกยุงตายก็สำคัญตัวเองว่าเป็นโทษ เราจะไปแสดงอาบัติกับใคร อยู่องค์เดียว เพื่อนแสดงอาบัติก็ไม่มี ก็นึกว่าตัวเองเป็นโทษ มันร้อนขึ้นมาหมดตามร่างกาย มีแต่ร้อน มีแต่ทุกข์ ธาตุก็พิการ ฉันข้าวเข้าไปยังไง ถ่ายออกมายังเป็นเม็ดข้าวอยู่ โยมเขาไม่ค่อยเห็นท่านลงไปบิณฑบาต เขาก็ท้วงมา ท่านก็จะตายอีกแล้วนี่ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องลง ต้องลง เขาก็จะตามท่านขึ้นมา จะเอาบาตรบริขารท่านลงไป ท่านไม่ยอมนะ ยังไม่รู้ยังไม่เห็น ยังไม่หายสงสัยในธรรม ไปไม่ได้ จะไปก็ต้องรู้ หายสงสัยในธรรมนั่นแหละ จึงจะไปได้ ท่านก็ทนทุกข์อยู่นั่นแหละ อยู่องค์เดียวของท่าน ไปได้ 2-3 วัน ปรากฏเสียงดังลงมาจากยอดเขาโน่น ตะโกนลงมาอย่างแรงว่า ท่านมาปฏิบัติเอาทุกข์หรือ ท่านมาปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ไม่ใช่หรือ เมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้ว ท่านก็มีจิตสำนึก เราเป็นโทษก็วิกลับเก็บเอาไว้ก่อนก็ได้ หากมีเพื่อนมาทีหลัง แสดงอาบัติกับเพื่อนเอาก็ได้ หรือไม่มีใครมา เราไปข้างหน้า พบเพื่อนข้างหน้า แสดงอาบัติกับเพื่อนข้างหน้าก็ได้ พอได้ยินเสียงนั้นแล้ว ที่เป็นทุกข์มาก่อนก็ค่อยเย็นลง นึกถึงธรรมถึงวินัยก็นึกได้ นึกถึงอะไรก็นึกได้ อยากรู้อะไรก็ได้ แล้วท่านก็อยากรู้ว่า พระที่ตายนั้น ทำไมจึงมาตายที่นี่ ท่านก็รู้ได้ พระที่ตายนั้นไม่สำรวมในศีล ไปเก็บเอาผลไม้ในป่าที่มันหล่น ไม่มีใครประเคนให้ แล้วผลไม้ก็มีเมล็ดข้างใน ก็เคี้ยวกินเมล็ด ไม่ได้ทำกัปปิยะ ศีลจึงวิบัติ ในเขาลูกนั้นมีเปรตจำพวกหนึ่ง มีแต่รบราฆ่าฟันกัน ไม่ได้อยู่กินอะไรแหละ เขารบราฆ่าฟันกันมา พระก็ไปขวางทางเขา เขาก็เลยทุบตีเอา พระรูปนั้นก็เลยป่วยอาพาธตายไป แล้วท่านอยากรู้เหตุที่มันเป็นเปรตอยู่ที่เขาลูกนั้น เขาสร้างกรรมอย่างไรจึงไปเป็นเปรตที่นั่น ท่านก็รู้ได้อีก เปรตพวกนั้นเป็นคนประกอบอบายมุข ขึ้นชื่อว่าอบายมุขแล้วไม่ละเว้น มั่วสุมกันอยู่นั่นแหละ ถึงกับพระราชาออกกฎบังคับ วันพระวันศีล ใครประกอบอบายมุขไม่ได้ ต้องมีโทษหนัก วันพระวันศีลให้เข้าวัดให้ทาน รักษาศีล คนทั้งปวงก็เข้าวัดให้ทานรักษาศีลกัน เลิกอบายมุขเพราะกลัวโทษ แล้วเปรตพวกนั้น ถึงวันพระวันศีลจึงได้กินข้าวกินน้ำ มีปราสาทวิมานอยู่ ถ้าพ้นจากวันพระวันศีลแล้ว กลับเป็นเปรตรบราฆ่าฟันกันอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ได้อยู่ได้กินอะไร เปรตพวกนั้น ท่านอยากรู้อะไรท่านก็รู้ได้ ที่ถ้ำสาริกาเขาใหญ่นั่นแหละ ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านจะไปไหนไปตามญาณ อย่างหลวงปู่อ่อนท่านเล่าว่า หลวงปู่ขาวอนาลโย ตามธุดงค์ไปกับท่านพระอาจารย์มั่นที่เขาลูกหนึ่ง สูงก็สูง กันดารก็กันดาร น้ำบนยอดเขานั้นก็ไม่มี หลวงปู่ขาวนึกในใจ ที่กันดารอย่างนี้ ทำไมท่านพามาอยู่นานนัก หลวงปู่ขาวยังไม่ทราบถึงสาเหตุตอนไปถึงครั้งแรก ที่ท่านพระอาจารย์มั่นท่านเตือนไม่ให้ประมาท ตากผ้าคลุมบนพุ่มไม้ไม่ได้ ต้องสำรวม ท่านห้าม จะถมน้ำมูกน้ำลายอะไรก็ให้สำรวม ไปได้5 วัน 7 วัน ท่านจึงได้บอกกับหมู่ว่า ใครจะตากอย่างไรก็ตากได้แล้ว พญานาคเขาอนุโมทนาแล้ว เมื่อไปถึงครั้งแรกเขามักขู่ เขายังไม่เลื่อมใส พญานาคเขาทำปราสาทอยู่ที่เขาลูกนั้น อดีตชาติเป็นพี่ชายใหญ่ของท่าน ท่านไปโปรดพี่ชายใหญ่ของท่าน เขาเลื่อมใสในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์แล้ว ท่านก็พาหมู่เดินต่อไป อย่างที่ท่านไปอยู่บ้านสามผง ตำบลสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม พักอยู่ที่นี่ไม่ได้ย้ายไปอยู่ที่โน้น ไปที่โน้นไม่ดีก็ย้ายอีก ท่านก็พูดกับหมู่ เราเคยเป็นไก่ป่ามาตายที่นี่ เคยเป็นหมูป่ามาตายที่นี่ ถึงว่ามันต้องมาอยู่ที่นี่ นั่นพระอาจารย์มั่นไปตามญาณ อย่างท่านพระอาจารย์เสาเดินธุดงค์มาพักก่อน ท่านพระอาจารย์มั่นเดินธุดงค์มาทีหลัง ท่านรู้นะ ท่านพระอาจารย์เสาท่านแวะพักที่ไหน ท่านพระอาจารย์มั่นก็พักที่นั่น เพราะในอดีตชาติเคยเป็นพ่อค้าพาณิชย์ร่วมกัน ท่านพระอาจารย์เสานี่เป็นหัวหน้าใหญ่ เป็นนายฮ้อย ท่านพระอาจารย์มั่นเป็นรอง ท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์จูมพันธุโลก็รองลงไปอีก แต่ท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์นี้ ท่านปฏิบัติอย่างไรถึงไปพักอยู่นาน พักในอัศนีพรหมนานเป็นกัป จึงได้กลับมาเกิด กลับมาเกิดก็ได้มาพบกันอีก นี่ล้วนแต่เคยสร้างบารมีร่วมกันมาทั้งสามองค์ ทั้งท่านพระอาจารย์เสา ท่านพระอาจารย์มั่น และท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ การที่เราได้พบครูบาอาจารย์ที่ดี เป็นการจุดแสงสว่างขึ้นในจิตใจของเรานะครับ ให้เราได้มองเห็นความเป็นจริงในเรื่องต่างๆ การปฏิบัติธรรมนั้น ไม่ใช่แค่การสร้างวัด สร้างโบสถ์ หรือทำให้สิ่งต่างๆดูดีน่าชื่นชม เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงภายนอก ไม่ใช่หัวใจของธรรมะ ธรรมะที่แท้จริงอยู่ที่การฝึกใจของเราเอง คือฝึกใจให้ไม่วอกแวก ไม่ประมาท ไม่เผลอหลงไปตามอารมณ์ ทุกวันขอแค่เราฝึกใจวันละนิด รู้ตัวเวลาฟุ้งซ่าน ระวังใจไม่ให้ไหลไปตามอารมณ์ แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆก็อย่าดูแคลน เพราะการฝึกแบบนี้แหละครับ คือการเดินตามรอยครูบาอาจารย์ ค่อยๆฝึก ค่อยๆก้าวไปด้วยความจริงใจ แต่ทำให้ได้ทุกวันนะครับ ถึงจะช้าก็ยังดีกว่าไม่ทำเลย ปรับปรุงใจของตัวเองทุกวัน เพราะจริงๆแล้ว ทางพ้นทุกข์มันไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล มันเริ่มตรงที่ใจของเรานี่เองครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขทางธรรมให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ